ชาวธนูคะ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ เตรียมพบกับสภาวะ รักแท้แพ้ระยะทางหรือเปล่า เพราะดาวพุธเจ้าเรือนปัตตนิ โคจรวิปริตในตำแหน่งที่ไม่สู้ดีนัก สำหรับคนโสด มีเกณฑ์จะได้พบรักกับคนในที่ทำงาน หรือคนที่มีวัยวุฒิต่างกันมาก แต่ความสัมพันธ์นี้อาจต้องเริ่มต้นแบบ ความลับ หรือคุยกันผ่านหน้าจอไปก่อน อย่าเพิ่งรีบเปิดตัว เพราะดวงชะตาบอกว่า ความใจร้อนจะทำให้ไก่ตื่น และหลุดมือไปได้ง่าย ๆ ค่ะ ส่วนคนมีคู่ เดือนนี้ต้องระวังสงครามเย็นให้ดีค่ะ คุณจะรู้สึกว่าคนรักดูห่างเหิน หรือพูดคุยกันไม่รู้เรื่องเหมือนก่อน นั่นเป็นเพราะอิทธิพลของดาวพฤหัสบดี ดาวประจำตัวคุณที่กำลังอ่อนกำลังในบางจังหวะทำให้คุณขาดความอดทน เคล็ดลับดวงชะตาคือ การให้พื้นที่ส่วนตัว อย่าไปบีบคั้น หรือจับผิดจำเกินไป ช่วงปลายเดือนสถานการณ์จะคลี่คลาย การชวนกันไปไหว้พระปางสมาธิ จะช่วยเสริมสติ และประคองรักให้ผ่านมรสุมนูไปได้ค่ะ ทุกคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคำแนะนำดีๆ ในการรับมือกับดวงชะตา และถ้าคุณอยากเจาะลึกแบบละเอียดกว่านี้ สามารถไปฟังคลิปเต็มใน playlist ดูดวงรายสัปดาห์ ได้ที่ช่อง YouTube แอทลัคนาสายแข็งนะคะ ขอให้ทุกท่านพบกับความรัก พลังบวก และสุขใจที่มีเธอในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ